ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ โยตามเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะจะไปไหนมาไหนเนี่ยอากาศก็ร้อนใช่ไหมคุณผู้ชม เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเสื้อผ้ามันต้องสบาย
จริง อืม
แล้วก็ใส่ได้ทั้งในบ้าน
ใช่
แล้วก็นอกบ้านด้วยนั่นเองนะ มันต้องเขาเรียกว่าต้องทำจาก
ใช่
material ที่แบบว่าใส่แล้วสบายที่สุด และที่สำคัญเนี่ยจะเอาแบบคุณภาพดีที่สุด แต่ไม่ต้องแพงก็ได้
ไม่พี่พีเคเดี๋ยวนี้มันจะมีอารมณ์แบบว่าใส่แล้วสามารถออกนอกบ้านได้เลยไม่ใช่ว่าโอ้ใส่อันนี้เสร็จจะออกนอกบ้านโอ้ตายแล้วฉันต้องเปลี่ยนชุดอีกออกนอกบ้านไม่ได้
อืม
แต่นี่เขาสามารถใส่ชุดเนี้ยทั้งอยู่ในบ้านได้แล้วก็ออกนอกบ้านได้ด้วยเรื่องนี้ปรึกษาคุณมินนี่สวัสดี
เหมือนกับชุดที่เธอใส่อยู่มิ้นนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
คุณคะ
ค่ะ
อะไรของคุณคะเนี่ย
วันนี้มาแปลกนิดนึง
โอ้
อืม
ยังไงเนี่ย
พี่พีเคมองแปลกๆก่อนเนี่ย
ใส่ชุดอยู่บ้านออกมาข้างนอกคุยออกรายการได้ด้วยเอาสิ
ใช่
เออ
นี่รายการสดนะ
รายการ
โอ
เออ
สดค่ะ
เคเอาจัดไป
คืออยากจะบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคของการที่แบบทำอะไรรวดเร็ว
ค่ะ
อืม
ทันใจแล้วก็ประหยัดเงิน
ใช่
แล้วยุคนี้เป็นยุคที่เราแบบผู้หญิงอ่ะจะห้ามในการแต่งตัวไม่ได้จริงๆพี่พีเค
จริง
อืม
แม่ถูกไหม
ถูกค่ะ
ไปไหนทำอะไรทุกวันแม้แต่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดทุกสิ่งอันหรือบางทีเราเล่น TikTok เราเล่นอะไรอยู่อะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องสวยอยู่บ้านแล้วเราจะ
อืม
ถูก
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายรอบหลายอันนี่คือแบบไม่เอาแล้วเปลือง
เนี่ยดิฉันก็
อืม
ตังค์ด้วย
เนี่ยค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนออย่างนี้ค่ะวันนี้มิ้นมาในนามของเสื้อผ้าชื่อว่านะคะ
ค่ะ
DK Flora DK Flora จริงๆเนี่ยเราขายมาหลายปีแล้วค่ะ
อืม
แต่วันนี้อยากจะให้พวกเราได้เห็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของเขาคืออันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่
ค่ะ อา
เป็นเสื้อผ้าที่ตัวมิ้นเอง แม่มิ้นเอง แล้วก็คนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงเลือกใส่
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเลยคือ
อืม
DK Flora เขาจุดเด่นเขาคือตัวเนื้อผ้า
อืม
ขออนุญาตนะคะมิ้นยืนได้ใช่ไหม
ยืนได้ครับ
ยืนเล
ยืนได้นะขอ
ยืนได้
ย
อนุญาตให้ดูนะคะ ตัวเนื้อผ้าของเขาอ่ะเขาจะมีความนุ่มพี่พีเคมี
อืม
จริง
ความนุ่ม ความเบาแล้วก็ไม่บาง
เออ
ที่สำคัญตัวนี้คือเวลาเหงื่อออกเขาจะซับเหงื่อทันที แล้วก็แห้งทันที
เล
อืม
ิศ
ที่สำคัญเลยคือซักง่าย แห้งไว ตอบโจทย์สำหรับยุคปัจจุบันคืออะไรรู้ไหมคะหนึ่งชุดสามารถใส่ได้ทุกวาระโอกาสเช่นสมมุติตอนนี้มิ้นอยู่บ้าน
เอออันเนี้ยดี
มิ้นก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ
อืม
เสื้อตัวกางเกงตัวจบแม่
ค่ะ
ใส่ซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านทำกับข้าวเลี้ยงลูกแล้วแต่ชุดนี้เอาอยู่
ค่ะ
ปุ๊บจะไปตลาดนะหรือบางทีอุ้ยสามีเรียกด่วนเลยเธอเธอเธอไปรับลูกหน่อยทำยังไงดีเอาเสื้อเข้าในค่ะแม่
อืม อา
แค่นี้จบแล้ว
ไปเลยจ้ะ
อ๋อ
เห็นไหมคะอันนี้คือได้อีกชุดหนึ่งและเรียบร้อยแต่ถ้าสมมติว่าเอ้าเฮ้ยพรุ่งนี้จะไปงานบวชจะไปงานแต่งจะไปงานสำคัญซื้อเสื้อผ้าไม่ทันทำไงดีถ้าชุดนี้มันดูธรรมดาไปขอเปลี่ยนสีได้ค่ะ
ไปจ้ะ เออ
นี
มิ้นมีมาให้
นี
่
เลือกสี่สีค่ะเรามีทั้งหมดสี่สีนะคะก็คือสีครีมที่มิ้นใส่อยู่นะคะหรือจะเป็นสีน้ำเงินนะคะสีสวยสีชมพูอันนี้โดดเด่นมากเด่นมากใส่ไปงานไหนก็สวยหรือว่าจะเป็นสีครีมที่มิ้นใส่อยู่นะคะและสีเขียวทั้งหมดสี่สีเป็นสีขายดีที่สุดของ
่ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
DK Flora ของเราที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเวลาได้ได้ชุดของเราไปแล้วเนี่ยเราให้คุณทั้งหมดสี่สีสี่ตัวทั้งเสื้อกางเกงผ้าเดียวกัน
ค่ะ
pattern เดียวกันแม่เบนชอบไหมอ่ะแม่เบน
ชอบ
แม่เบนชอบไหม
อ๋อไม่ต้องเลือกสีอันนี้คือไม่ต้องเลือกสีเหรอ ดี เค Flora เนี่ย
ไม่ต้องเลือกหนูให้หมดเลยปกติ DK Flora เนี่ยซื้อสองชุดแถมสองชุดแต่ถ้าในรายการเราวันนี้
อืม
ผ้านิ่มมาก
ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะฟังดีๆนะทุกคน
เออว่าสิ
แม่
ผ้ามันนิ่มไงอยากได้เอาเร็วๆพูดมา <chuckles> ใส่ได้
ซื้อ แม่แล้วแม่ใส่ได้เมื่อกี้หนูได้ยินแม่ คุยในห้องแต่งตัว
<chuckles> อยากได้แล้วเร็วๆโอ้ยสบายเลย
อกเสื้อได้ถึง สี่สิบสี่ ความยาวของเสื้อนะจะบอกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยความยาวนะได้เยอะมากเลยนะ จะบอกเลยนะว่าตัวนี้ได้ถึง ยี่สิบหก เลยนะ แล้วตัวกางเกงจะบอกว่านะคะสะโพกนะคะ
เออ
ตัวนี้ได้ถึง สี่สิบ กว่าความยาวได้ถึง
สี่สิบหก
สามสิบหก เลย ที่สำคัญวันนี้นะคะ มิ้นให้ไป สอง ชุด แถม สอง ชุดไม่พอใครกดทัน แปดสิบ สายตอนนี้แถมฟรีอีกหนึ่งชุดเป็น ห้า ชุด
เลิ
เฮ้ย ในราคา
ศ
ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถูกมาก
ถูกกว่าที่อื่น เดี๋ยวขออนุญาตบอกโปรนั่งด้วยนะคะโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ
ค่ะ
สอง ชุด มิ้นแถมให้ สอง ชุดเอาไปเลย สี่ สี และสีที่แถมให้เอาไปเลยคละสีค่ะอ่า
อ๋อ
ให้ไปเลย ห้า ชุดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกดและโทรได้เลยตอนนี้ด่วนๆนะให้แค่ แปดสิบ สาย
เออ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สามเก้า สาม หรือ add ไลน์ก็ได้ค่ะ
ใหญ่
ที่ แอท เอ็ม เอ็ม หกสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ แปดสิบ สายยังไงนะ ส่งฟรีด้วยเหรออ้าวส่งฟรีด้วยอ่าแปดสิบ
ส่งฟรีอีก โอ้ โห
สายที่กดทัน ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางด้วย ถัวเฉลี่ยแล้วถูกมาก
ชุดหนึ่งไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ถึง สองร้อยค่ะ
ถ้ามันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ
ชุดหนึ่ง
ถ้าสองร้อยมีทอนอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออ ชุดหนึ่งไม่ถึงสองร้อยแล้ว
เออ
แม่ต้องถามคนนี้ค่ะ
ผ้า
เจ้าของโรงงานค่ะยืนอยู่ตรงนี้
นี่ผ้าเขาอ่ะมันบางมันแต่บอกว่ามันบางแต่มันไม่บาง
จริง มันเบา
เข้าใจปะหมายถึงว่ามันบางแต่มันไม่ซีทรูมันไม่เห็นกางเกงในน่ะ
ใช่ ใช
เพราะบางทีกางเกงโอ้โห
่
เสื้อบางมากกางเกงในโป๊อย่างเงี้ย
ถูก
อันนี้ไม่ แล้วก็แอบบอกได้ปะนี่ฉันไม่ได้มาขายนะ แต่ว่า <chuckles> ทำไมฉันอินอิน
มีกระเป๋ามีกระเป๋า
จะบอกว่านางมีกระเป๋าซ่อนตังจ้ะนึกออกมาเธอเนี่ย
ใช่ ใช่ ถูก
นี่มีกระเป๋าซ่อนตังนี่เอ้ย
และมีให้ทุกตัวทุกชุด
เนี่ย
นี่ มีทุกสีทุกชุด และจะบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวของ DK Flora ที่ขายดีเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาสามารถ mix and match ได้อย่างที่หนู
อืม
เออ
บอกว่าอะทำไมถึงต้องให้ไปตั้งสี่สีแต่แถมฟรีอีกหนึ่งชุดเป็นห้าชุด เพราะว่าสมมุติว่าเราได้ไปทั้งหมดสี่สีเอาเราใส่ชุดมิ้นท์เป็นคนชอบสีนี้สุดเลยเพราะใส่แล้วตัวเองดูขาวดูสวยสีชมพูก็จะเด่น
อืม อ่าสีนี้ใส่ใส่ง่ายๆเออ
แต่จะบอกว่าอันเนี้ยเวลายืนอีกแล้วกล้องขายืนอีกแล้วนะคะขออนุญาตคือสมมติว่าวันเนี้ยจะไปสมมติพี่พีเคแบบว่า
อ่ะยืนคุยด้วยปะเอาไป
สมมติพี่พีเคว่ามิ้นมิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อกับ
เออ
มิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยกัน
พี่หน่อย แป๊บนึงหนูเปลี่ยนเกงยีนแป๊บเดียวพี่ถอดลงปุ๊บเอา
ได้ ใจเย็น
<laughs> ถอดปุ๊บเอากางเกงยีนใส่ทุกคนมิ้นจะบอกว่าใส่กางเกงยีนคือเท่มากจ้า
ใส่ได้ เออ ใส่ได้
มันจะเป็นแนวอีกหนึ่งแนว และอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าแม่เราเนี่ยจะไปงานบุญไปงาน
อืม
อืม
บวชผู้ใหญ่บางคนไม่ถนัดใส่กางเกง ใส่ผ้าถุงเลยจ้าแล้วใส่กับเสื้อสวยทุก
เออ
ใช่
สี
น่ารักดีนะ
ใช่
หรือตัวกางเกงที่ได้ไปหนู
ผ้าสบาย
อืม
บอกก่อนนะว่ากางเกงตัวนี้สะโพกได้กว้างมากเลยนะ คือใส่ได้ free size นะคะ
สี่สิบหกอ่ะ
ตัวนี้ได้ free size ตั้งแต่แต่สาวไซส์
อืม
เอ็กซ์ เอส ไปจนถึงไซส์ เอ็กซ์ แอล
ค่ะ
นะคะและความยาวขออนุญาตยืนอีกแล้วค่ะพี่พีเค
อืม ครับผมเอายืนยืนครับยืน
ขออนุญาต ขากางเกงอยากให้ดูขากางเกง คือจุดเด่นของ DK Flora ขออนุญาตนะด้วยความยาวเนี่ย
อืม
ตรงนี้จริงๆ แบบนี้มันดูเป็นเกงขายาวถูกปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดึงขึ้นมาปุ๊บนี่เห็นไหมดึงขึ้นมาปุ๊บนะแล้วเอาเสื้อลงปั๊บนี่เขาจะกลายเป็นกางเกงสามส่วนขึ้นมาทันที
ใช่
เห็นไหมเป็นอีกหนึ่งสไตล์นี่เห็นไหมไม่น่าเกลียด พี่พีเค
น่ารักไม่
ครับผม
โอเคไหม
แม่แม่ชอบใส่กางเกง
จะกลับไปยืนที่ไหนได้ยังกลับไปยืน
กลับแล้วค่ะพี่ หนูกลับได้ค่ะ
ความยาวเนี้ยเป็นความยาวที่ดีสำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะชอบ
อ่ะ
ใช่
มากคือไม่ได้
ใช่
ใช่
ยาวมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั้นเกินไปมันก็คือไซส์สุภาพ
ใช่
เดี๋ยว
ยังไงนะ
เนาะ
นะทีมงานบอกว่าว่าตอนนี้เหลือยี่สิบสุดท้ายแล้ว
ยี่สิบชุดสุดท้ายอ่ะยี่
คุณขอสักสี่ร้อยชุดไม่ได้หรอแปดสิบนี่กดไม่ทันนะบอกก่อน
ยี่สิบชุดสุด คือต้องบอกก่อนว่าคือต้องบอกว่า
โอ้
DK Flora คือไปรายการไหนคือขายดีมากจริงๆแม่แต่เฉพาะรายการเราอ่ะ
เชื่อเพราะผ้ามันดีแล้วเราบอกเลยว่าซื้อซ้ำแน่นอน
ใช่
ผ้ามันน่ารักผ้ามันน่ารักคือผ้ามันใส่สีบายแล้วมันไม่บางอะอย่างที่บอก
ผ้าด หนูลืมบอกไปเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าเอกลักษณ์ของ DK Flora นะคะตัวนี้เป็นผ้าวิสคอนไฟเบอร์
เออ
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นผ้านะคะโพลีเอสเตอร์อีก
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ข้อดีก็คือเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะคะ
เลิศ เออ
แล้วก็โรงงานมาเองเพราะฉะนั้นเนื้อผ้าย้ำนะเบาบางแต่ว่าไม่ซีทรูแล้วก็มีความแห้งไวซับเหงื่อที่
อืม ค่ะ
อืม
สำคัญความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือดีไซน์
อืม
อืม
ดีไซน์ของเราเนี่ยเวลาสวมใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมเสื้อเนี่ยมันจะพอดีไหล่ทันทีไม่ว่าคุณจะไซส์ไหนก็ตามเขาจะทำให้ไหล่ของเราตรงแล้วเสื้อมันจะทำให้เราดูสวยแล้วสีทุกสีสังเกตเลยนะคะว่าจะเป็นสีพื้น
ค่ะ อืม
อืม
เป็นสีที่ดูเรียบ
เออ
แต่ดูแพง
ดูดี
ทุกสีแล้วใช้ดอกบัวดอกเดียวพิมพ์
เธอ
อืม
ลายทุกตัวเท่ากันหมดเย็บอย่างดีขอบอย่างดีถึงขายดีพี่จ๊ะ
เธอเธอ เธอแป๊บหนึ่งแปดสิบหมดแล้ว
ว่าว่า
หมดแล้วเหรอ
ขอเพิ่มอีกหน่อยเถอะ
เพิ่มได้ไหมให้เท่าไหร่ให้ร้อยตัวของแถมด้วยนะโอเคให้หนึ่งร้อยสาย
ร้อยสาย
เย้
ค่ะหนึ่งร้อยสายตอนนี้ให้นะคะซื้อสองชุดแถมสองชุดให้ไปเลยสี่สีและเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยสายเพิ่มให้อีกหนึ่งชุดให้ไปทั้งหมดห้าชุดเสื้อห้ากางเกงห้านะคะได้ไปทั้งหมดแบบนี้นับเป็นห้าชุดเนาะคุณผู้ชมเนาะในราคาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นกดและโทรได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สาม เก้า สาม หรือ add ไลน์มาที่ แอท เอ็ม เอ็ม หก สาม คือหนึ่งร้อยสายไม่น่าจะได้เพิ่มอีกแล้วนะเพราะว่าปกติไปรายการอื่นแม่เบนก็ให้สี่ชุด
ไม่เท่าจอ
ใช่คุยแซ่บโชว์ให้ห้าชุด
เก้าห้าสิกด
ตกลงทั้งหมดนี้คือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบเก้า
สิบเก้า
เก้าบาท
บาท
บาทใช่แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางก็ได้หรือสแกนคิว
เลิศแม่แม่รีบกด
อาร์โค้ด หน้าจอก็ได้แม่อยากได้สีไหนคะแม่
แม่แม่รีบกดเลย
แม่อยากได้สีไหน
เบนเหรอเอาสีเดียวไม่ได้มันต้องเอาทุกสีไง
ใช่
เบนเบนเบน
มันเลือกตัดสิน
ใช่
เบน
ใจเลือกไม่ได
หนูบอกเล้ยสวยทุกสี
เบนอยากได้
ไม่ได้เวลาเรา
อยากได้ที่พี่ซื้อให้เอาสีพื้นไหมสีนี่
เอาทุกสี
สีพื้นเดียวกับแกเลย
ไม่ใช่พื้นนี้สีสีเสื้อก็นี่สีพื้นนี่
ใช่คือจะบอกว่าใส่สวยทุกสีย้ำคุณผู้ชมเลยนะวันนี้ได้ไปเลยสี่ชุดแถมอีกหนึ่งชุดเป็นห้าชุดนะคะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ ค่ะ ห้าชุด
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สาม เก้า สาม หรือว่า add ไลน์มาที่ แอท เอ็ม เอ็ม หก สาม หรือสแกน คิว อาร์โค้ด หน้าจอก็ได้หนึ่งร้อยสายที่เพิ่มให้ส่งฟรีให้ด้วยเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสวย
เลิศมากใส่ถุงให้
ขอบคุณ
ทุกสี
เลยใส่
ขอบคุณ
แม่
ถุงให้เลย
มากนะจ๊ะ
ขอบพระคุณค่
เอาพักกัน
ขอบคุณคร
ะ
สักครู่ครับช่วงหน้ามาสนุกกับแม่
ับ
ดูคุยแซ่บShow จบแล้ว
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ
อืม กริ๊งอ้าวโรงเรียนเลิก